ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราอะเซโรลาเชอรี่ 1,000 มิลลิกรัม ช่วงเลขบุคคลปริศนา
จากเลขอวดชีวิตของแขกรับเชิญทางบ้านนะครับทำให้ริวได้รู้ว่า ชีวิตของเธอนั้นกำลังเจอกับเรื่องราวของ คนที่ผูกพัน ตายจากครับ
วาสนาครับ ตกลงสิ่งที่คุณริวพูดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
คนที่ผูกพันตายจากไปคนนั้นคือใครครับ
ใช่ค่ะ เป็นสามีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่แต่งงานกับสามีชื่อนายสุวินจันทวงศ์อะค่ะ
ครับ
อยู่กินประมาณ20 กว่าปี มีลูกด้วยกัน3 คนค่ะ แล้วประมาณ7 ปีที่แล้วเขาก็แยกไปเจอกับภรรยาใหม่อะค่ะ ก็เลยไป เปิดร้านธุรกิจรับซื้อของเก่าด้วยกัน แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่อะค่ะ เขาก็ไปทำธุรกิจก็ไปอยู่กับลูกภรรยาใหม่อะค่ะ ก็มีลูกสาวแล้วก็ลูกเขยแล้วก็หลาน ก็อยู่ด้วยกันค่ะก็อยู่ด้วยกัน4
อีก 3 คนทางด้านโน้น
คนทางโน้น
ครับ
จนวันที่31 ธันวาปี56นะคะ ภรรยาใหม่เขาโทรมาถามบอกว่าสุวินได้มาหาที่บ้านหรือเปล่า เพราะเขาออกไปตั้งแต่เช้า
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าเอาแล้วไปแจ้งความหรือยัง คนหายไปขนาดนี้ต้องแจ้งความแล้วนะเข้าวันที่7ก็ไปเริ่มออกตามหา โทรไปหาพี่สาวเขาที่อุดร
อืม
ขอวันเดือนปีเกิดของสุวิน แล้วก็ส่งรูปถ่ายไปให้เขาว่าช่วยดู วันเดือนปีเกิดเขาหน่อยซิว่าเขาเป็นยังไง ทางหมอดูที่อุดรเขาก็เลยให้แม่จุดธูป16 ดอก
ครับ
พอจุดธูปยังไม่ทันไหม้หมดก็เพื่อนเขาก็มาหาที่ร้านเพื่อนของสุวินนะคะ
อืม
เขาก็ถามบอกว่าแม่มีอะไรกันหรอทำไมจุดธูปเยอะจัง แม่เขาก็เลยบอกว่าสุบินเขาหายไปตั้ง7 วันแล้วเนี่ยไม่รู้ไปไหนเพื่อนเขาก็บอกว่าเอาเมื่อกี้ผมยังเห็น
ครับ
สุวินเขายืนอยู่ข้างแม่อยู่เลยนะ ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วผมเผ้าเหมือนกับ ไปมุดป่ามาจากไหนอ่ะกำลังจะถามว่าไปทำอะไรมาหรอเขาก็หายไปเลย เราก็เลยเริ่มนึกว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แล้วพอเขามาเข้าฝันลูกสาวบอกว่าพ่ออ่ะตายแล้วนะพ่ออยู่ในป่า พ่ออยู่ในที่แคบๆบอกว่าพ่ออึดอัดทรมานมากเลย พ่ออยากกลับบ้านให้ไปเอาพ่อกลับมาหน่อย เราก็เริ่มออกติดตามตามป่าข้างร้านอ่ะมันจะเป็นป่าที่ว่ามันรกมันทึบเราก็ตะเวนหากัน
แล้วเจอได้ไงครับ
คือตำรวจเขามีหลักฐานว่าทาง คนร้ายน่ะเป็นลูกสาวแล้วก็ลูกเขย แล้วก็หลานสาวของภรรยาใหม่ เป็นผู้ฆ่า
ตำรวจมีหลักฐานได้ไงครับ
เชิญเขาไปสอบเขารับสารภาพ
รับสารภาพด้วยว่าไปฆ่าแล้วหมกไว้ที่ไหน
ใช่รับสารภาพว่าทะเลาะกันเกี่ยวกับในร้าน
เรื่องเงิน
เรื่องเงินเรื่องทะเลาะกันจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเขา ทุบเอาขวานทุบหัวในร้าน เสร็จแล้วก็เอามีดปาดคอแล้วก็ไฟช็อตแล้วก็เอาศพอะค่ะห่อใส่ถุงพลาสติก
ครับ
แล้วก็เอาใส่ถัง200 ลิตร แล้วก็เอาปูนอะเททับลงไปแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาใส่รถกระบะไปทิ้งที่เขาคอม้าจังหวัดพิษณุโลก จนตำรวจสอบแล้วเขารับสารภาพ ถึงพาไปเอาศพ
แล้วพอไปเอาศพมาเป็นยังไงครับ
ไปเจอครั้งแรกก็ถังเขาจะค้างอยู่ตรงต้นไม้อะค่ะ
ครับ
มันจะเป็นกึ่งเหวอะ
อืม
ทางปอเต็กตึงเขาก็ช่วยเอาถังลงมาแล้วก็เอามีดตอนแรกก็ผ่าถังอะเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะ จนน้องชายเขาบอกว่า บินไม่อยากกลับบ้านหรอ
อืม
รับกลับบ้านแล้วนะ เขาถึงปอเต็กตึงเขาถึงเอามีดอะผ่าถังออกมา แล้วก็เจอเขาอยู่ในสภาพ ถุงพลาสติกมัดอยู่แล้วก็มี เขาโดนมัดแขนมัดเท้าติดกันนะคะแล้วก็เอาสายไฟมัดไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาปูนโบกทับไว้อะค่ะ
อืม
พอเราแกะถุงออกมาก็เขาก็จะนอนขดตัวอยู่ เหมือนกับที่เขาเคยมาบอกเราว่า เขาทรมานมาก
ครับ เรื่องนี้หนักนะคุณริวครับข้อมูลที่ได้มานี้ทำไมคุณถึงบอกว่าคนนี้ผูกพันตายจากครับ
เราดูไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมทางบ้านครับ คุณวาสนาเกิดวันที่ 18 เดือนพฤษภาคมปีจอถูกไหมครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ 11/1 นะครับผมทีนี้ผมลองตัดตัวเลขออก ตัดตัวเลขนี้ออกครับ1 1ตัวเอาออกไป เป็น1เจ้าของบ้านนะฮะแต่กลับว่ามี1อีก1หนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้ผมเนี่ยเข้าใจเลยครับว่า1คนที่เคยเป็นเจ้าของบ้านแต่ตอนหลังเนี่ยต้องกลายกลับมาเป็นผู้อาศัยอยู่เนี่ย ก็เลยเขียนว่ากลายเป็น1คนที่จากไป แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วประเด็นสำคัญคือขอความเป็นธรรม ประเด็นนี้มาจากเลข8นี่ครับเลข8คือความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการเงินผมเลยคิดว่าคนคนนี้ ที่เห็นเนี่ย น่าจะมีจุดจบของชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาก็เลยเขียนว่าเป็นคนที่ผูกพันแล้วที่จากไปนั่นเองครับ
แล้วตอนนี้ เขาอยู่ไหมครับ
ผู้ตายเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
15 ตุลาค่ะ
เสียเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับที่คุณเจอ
13 มิถุนาค่ะ
ยังไงก็ยังใช่อยู่นะครับวันที่เจอคือวันที่13เลข1อีกแล้วครับ อยู่กับครอบครัวณวันที่จากไปจนถึงวันนี้ยังอยู่กับคนในครอบครัวนะครับ
ซึ่งสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณของคนรักของคุณวาสนายังอยู่เป็นความสามารถส่วนบุคคลของคุณริวคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ก่อนที่เขาจะเสียประมาณ3 เดือนนะคะเขาก็มีเรื่องทะเลาะกันที่ร้าน แต่เราก็โทรไปเราก็จะ ปรับทุกข์กับเขาอะจะบอกว่า ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายออกมา เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ จะร้องไห้ทางโทรศัพท์เขาก็จะไม่คุยอะไรเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเขาทนได้
ไอ้คำร้องไห้เนี่ยไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเขาอยู่กับครอบครัวนี้แล้วมีปัญหา แต่ร้องไห้เพราะคำพูดคุณแค่ประโยคเดียวคือถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับมา เพราะตอนที่เขาจากคุณไปแล้วเขาไปมีครอบครัวใหม่เนี่ย อารมณ์ของเขาก็ไม่ปกติกับคุณ
ใช่
เขารู้สึกผิดกับอารมณ์ที่ทำกับคุณมากๆแต่วันหนึ่งเนี่ยที่เขามีปัญหาคุณกลับยื่นมือแล้วบอกว่าให้เขากลับมาบ้าน นั่นคือสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุด
และระหว่างที่ดวงวิญญาณอยู่ด้วยนี่เขาควรจะดูแลไงพิเศษไหมครับ
ไม่มีอะไรครับนอกจากแค่คุณต้องพยายามให้เขาเย็นลง ก็คือก็ไหว้บอกเขาว่าก็ขอให้คนเหล่านั้นได้เป็นไปตามกรรมที่เขาทำมาแต่ก็อย่าให้เขาต้องแค้นจนไปเกิดไม่ได้
อยากให้เขาอโหสิให้นะคะ ไม่อยากให้เขาจองเวรกับ คนพวกนั้น คือเราก็ตอนนี้เราก็อโหสิแล้วค่ะ คือยังไงเขาก็อาจจะได้รับโทษน้อยหรือมากก็แล้วแต่เขา
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณวาสนาที่สูญเสียคนรักไปจากเหตุการณ์ฆาตกรรมหมกศพซึ่งคุณริวสัมผัสได้จากตัวเลขในชีวิตของเธอก็พบว่ามีคนที่ผูกพันตายจากทางรายการก็ขอให้ดวงวิญญาณคนรักของคุณวาสนาเดินทางไปสู่สุคติในเร็ววันและขอเป็นกำลังใจให้คุณวาสนาเข้มแข็งและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยน่ารักมากเลยนะครับรอนและมิ้นขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณนะครับ
และขอบคุณคุณริวด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
และสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมด้วยเวลาใหม่ของ Lucky Number เลขเศรษฐีทุกวันพฤหัส 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง 1 Workpoint วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ติดตามชม Lucky Number ซีซั่นใหม่เลขเศรษฐี 12 ปีนักษัตรสัปดาห์หน้า 3 ทุ่มครึ่งช่อง 1 Workpoint พฤหัสหน้า Lucky Number ซีซั่นใหม่เลขเศรษฐี 12 ปีนักษัตรกับดาราหนุ่มสุดหล่อที่เกิดปีชวดคุณแท็กพระรันยูและคุณปูไข่มาดูกันว่าใครโกหกปลิ้นปล้อนกันล่อนหลอกลวง
คุณคิดว่าใคร
โอ้โหต้องเดินไปหาเลยเหรอ
โกหก กะล่อน ปลิ้นปล้อน หลอกลวง
ไม่ต้องตอบพี่เชื่อผมไม่ต้องตอบหรอก
คิดว่าใคร
นี่ผมเอง
เหรอ
และริวสัมผัสอะไรได้จากตัวเลขของแขกรับเชิญปริศนาที่ทำให้ทั้งปูไข่และแพ็คถึงกับพูดไม่ออก ริวบุกบ้านแท็กพระรันยูเพื่อดูฮวงจุ้ยคนเกิดปีชวดติดตามชมได้ใน Lucky Number ซีซั่นใหม่เลขเศรษฐี 12 ปีนักษัตรพฤหัสหน้า